สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาของเตาอินฟราเรดที่มันบ่ฮ้อนนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้งานมาเป็นระยะเวลานานนะครับเมื่อละที่บ่ได้แก้ไขบ่ได้ทำความสะอาดนะครับ ไฟที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะบ่ค่อยแดงแจ๋สักเท่าใดนะครับเราต้องจุดไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันอย่าบ่ฮ้อน เตาที่มันจะต้องแดงเตือนนะครับ คือว่ามันไม่ได้ทำความสะอาดมาเมินนะครับผมเปลวไฟมันก็บแดงมันเป็นหมอกสีฟ้าๆแบบนี้ แต่เราจะมีวิธีแก้ไขนะครับ โดยการใช้ลวดขนมแบบนี้นะครับ ที่ผูกขนมแบบนี้นะครับ ว่ามันจะทำให้น้องออกมาเป็นไฟที่แดงจ้าได้ก่อนนะครับ ผมตอนนี้ขอปิดและก็ขอเตส่วนประกอบต่างๆออกก่อนนะครับ โดยเฉพาะสายแก๊สที่ค้างอยู่นี่นะฮะแล้วก็ตัวของเตานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปิ้นกับหัวกับหางกันนะครับนะฮะเดี๋ยวต้องขอรอมันเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะต้องกรับตัวนี้นะครับผมเพื่อถอดเอาบางสิ่งบางอย่างออกนะครับ แล้ววิธีการออกจะเป็นยังไงจะเอาออกแล้วไฟมันจะแห้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆโย
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะแกะหัวเตาตรงนี้ออกก่อนครับ อันนี้มันเป็นกิ๊บนะครับแน่ต้องใจกิมเขาช่วยนะครับเพื่อนๆ ฟืบแบบนี้แวบนะครับบิดให้มันสามารถออกจากสลักตรงนี้ได้นะครับ แน่ต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนของเตาแก๊สส่วนตรงเนี้ยครับ มันจะคมมันจะบาดมือเรานะครับ เพื่อนๆเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราบีบมาแล้วเราก็ทำการ จับออกมานะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ผมอ่ะ เอาออกไว้นี่จะได้บรรลืมนะครับเนี่ยระวังนะครับ มันโคม เอาหัวแก๊สออกมาก่อนนะครับนี่ หัวแก๊สออกมาแล้วนะครับ ผมสิ่งที่สำคัญคือสปริงตัวนี้ครับค่อยๆเอาออกมานะครับ ส่วน เล็กๆนะครับ ส่วนวงเล็กนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ส่วนวงใหญ่ๆอยู่ข้างนอกนะครับ ออกไป แล้วตรงนี้แหละครับ ส่วนสำคัญไอ้โจ๊กขออนุญาตเพราะว่านมหนูนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นหูน้อยๆนะครับ ลักษณะเป็นรูนะครับน้อยๆเหมือนนมของหนูนะครับ ไอ้โจ๊กก็จะมันหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับฟืบแบบนี้แน่เราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีหูกลมๆตรงนี้นะครับเราก็จะทำการจีหูนะฮะมันจะมีหูน้อยๆนี่นะครับ ผมเอาลวดนี่นะครับ จีหูเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรามาเห็นนะครับนะเราก็จีเข้าไปนะครับคือน้องมีความเป็นหูนะครับ เป็นหูดั้งเดิมนะครับ เพราะตรงนี้อาจจะมีเขม่ามีเศษน้ำมันติดนะครับ ผมตอนนี้เห็นก็ครับเพื่อนๆนี่นะครับ มันทะลุแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ไอ้โจ๊กเห็นนะครับทะลุทะลวงทะลุทะลวงเคาะเคาะปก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 นะครับ นะครับ แล้วก็หมุนเข้าตี้เก่านะครับ ถ้ามันเห็นรูแบบนี้แล้วนะครับ เฮาก็เอาหมุนเข้าตี้เก่า ฟืบแบบนี้นะครับ โชะนะครับ หมุนนะครับ เข้าไปก็ตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆ จำได้ก็ครับ สปริงตัวนี้นะครับผม เล็กอยู่ในใหญ่อยู่นอกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่หัวแก๊สคืนนะครับ แบบนี้ นะครับ เพื่อนๆ ก็ต้องระวังนะครับ ส่วนตรงนี้คมมากนะครับ อาจจะได้เลือดได้เนื้อนะครับ เหล็กตรงนี้เข้าไปที่ฮูแล้วนะครับ แล้วนี้นะครับผมใส่แหวนคืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ลวดของเขานะครับ ที่เป็นกิ๊บล็อกนี่เข้าไปนะครับ ดัดให้มันแบนๆซื่อๆก่อนนะครับ อันมันจะเข้าที่ฮูบ่ได้นะครับ โชะนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ระวังนะครับ ค่อยๆตอกเข้าไป โป๊ะ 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 แล้วก็ทำการบิดนะครับ บ่หื้อน้องนี่หลุดออกมาเพ่นพ่านนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งหัว ในตัวต่อไปนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ทบทวนกันแหมเตื้อนึ่งก่อนนะครับผม ดัดกิ๊บหื้อตรงนะครับ ดัดกิ๊บหื้อตรงนะครับ บีบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงสลักออกนะครับ กิ๊บนะครับ สลักแล้วแต่ฮ้องนะครับ แหวนนะครับ เอาออกนะครับผม ยกขึ้นมาเล็กน้อย ดันออกมานะครับ โชะออกมาแล้ว โอ๊ะ มีอย่างอยู่นี่นี่ อาจจะเป็นคราบเขม่านะครับ นี่แต๊เลยนะครับเพื่อนๆ ในนี้นะครับ เขม่าตกมานะฮะ ขยับไป ขยับไป โอ้ นี่ นี่ ในนี้นอกจากจะมีเขม่าแล้วก็จะมีอย่างหูที่ก้องแก้งแก้งนี่ เพื่อนๆได้ยินเหรอ นี่ โอ้ นี่นะครับ โอ้โห เขย่าให้มันตกไปหมดเลยนะครับ ให้มันบ่มีเสียงนะครับ เขย่า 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 อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แก๊สเฮาบ่แฮงนะ มันมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะครับผม โอ้ มีคราบเขม่าอยู่นี่เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ย นะครับ อ่ะ ต่อไปถอดสปริงออก เล็กอยู่ในใหญ่อยู่นอกนะครับ ดึงมาโชะออกมานะครับ เอามาวางไว้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้บ่ลืมนะฮะ นี่ ตรงนี้น้ำมันเยอะมากเลยนะครับ หัวแก๊สฝั่งนี้ใช้งานหนักมากนะครับ อ้าว ถอดหัวนมหนูออกนะครับ จำได้ก่อครับ ฮ้องนะครับ ถอนก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถึงจะออกได้นะครับเพื่อนๆ โชะ หมุนนะครับ หมุนเข้าไป นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับ งูมันตันนะครับมันไม่ค่อยหันนะครับมาเดี๋ยวเราต้องมีการจีนะครับจีนะครับโดยการใช้ลวดขนมนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเอาแค่ตรงลวดตรงในนี่นะครับซุกเข้าไปที่หูนะครับหูตรงนี้นะครับน้อยๆนี่นะครับ ซุกเข้าไปนะครับแบบมีความสุข ฟึบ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 นะครับแยงไปแยงมาหมุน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 นะครับ นี่หมุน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 นะครับแล้วเราก็จะเห็นหูนะครับแน่เห็นหูครับแอน เห็นหูหรือยังครับ เห็นก็ครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะครับอ้าวใส่คืนนะครับใส่คืนเข้าไปนะครับผม ฟืบนะครับเดี๋ยวนี่เองก็หูติดอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเป็นการทอนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นการเอาเข้านะครับ โชว์ หมุนมอกตึงมือนะครับ โชะโชะโชะนี่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับบดังก้องแก้งก้องแก้งเป็นหน่วยปองแปงแล้วนะครับบดังแล้วนะครับ ใส่สปริงนะครับ เล็กในใหญ่นอกนะครับอ้าวแล้วหูเนี่ยนะครับหูของหัวเตาเนี่ยครับใส่ที่แกนนี่นะครับ เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆฮึบ โชะนะครับนี่เข้าไปแล้วนะครับใส่แหวนนะครับแหวนคืนนะครับแหวนนี่มีหน้าที่ประคองนะครับแล้วก็ใส่สลักนะครับ สลักนี่ไม่ใช่สลัดนะครับสลักนี่ก็คือแท่งเหล็กนี่แหละครับที่เป็นห่วงตรงหัวแล้วก็เป็นเหล็กตรงปลายนะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ โชะแบบนี้ ประคองนะครับระวังนะครับมันคมนะครับมันคมนะครับ ต้องใช้กีมนะครับเพื่อนๆเขาช่วยนะครับ นี่ บิดนะครับ นี่นะครับผมกลับด้านจ้า นะครับเศษเขม่าที่อยู่ในหัวแก๊สนะครับมาเป็นแบบนี้แล้ว กำเดียวเราจะลองไปใช้งานดูนะครับว่าไฟมันจะแดงก่อนนะครับมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีแดงนะครับปะเอาไปดูด้วยกันดีกว่าครับเพื่อนๆโยโยโย
A few moments later.
ต่อวาล์วแก๊สแล้วนะครับเครื่องก็พร้อมแล้วนะครับอ้าวใส่ประกอบจ้านะครับ นะครับ ลองดูสินะครับ โอ้ โอ้นะครับ เปลวไฟนี่ดีมากนะครับดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพื่อนๆโอ้นะครับ แดงสีหิงสางหางนะครับ โอ้โห เกิดความประทับใจนะครับเพื่อนๆนะ แดงกว่าเก่าเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฮ้อนกว่าเก่าเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเตาแก๊สอินฟราเรดแบบนี้ ก็ลองใช้วิธีของไอ้โจ๊กดูนะครับ 1 ประหยัดสตางค์นะครับ 2 สามารถเยียะคนเดียวได้นะครับ แล้วก็ได้เปลวไฟที่ฮ้อนแรงเหมือนเดิมนะครับผม หรือว่าอาจจะด้อยกว่าเดิมสักหน่อย เพราะว่ามันอายุการใช้งานมันก็นักแล้วนะครับ แต่ที่แน่นอนเลยก็คือประหยัดแน่นอนนะครับ บ่ต้องได้เสียสตางค์แล้วนะครับ เพื่อนๆที่มีแก๊สอินฟราเรดก็ลองแก้ไขปัญหาแบบนี้ก่อนนะครับ กำหน้าจะปาไปเยียะอะหยัง ไปแก้ไขอะหยัง ไปซ่อมอะหยัง ไปทำอะหยังให้มันแหลวกว่าเดิมนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับในช่อง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ